สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยมีเมนูขนมง่ายๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือโอรีโอ้โดรายากิหรือว่าโดรายากิโอรีโอก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกเลยนะ คลิปนี้เนี่ย ส่วนผสมนะคะค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำตามเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ ตัวขนมที่ทำออกมานะ แป้งเขามีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวครีมเนี่ยมีความหวานแบบเอามากินกับตัวแป้งโดรายากินี่คือเข้ากันมากๆเลยนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะจะมีเป็นนมจืด แปดสิบมิลลิลิตร ไข่ไก่ หนึ่งฟอง โอรีโอ้ หนึ่งห่อใหญ่ ผงฟู หนึ่งช้อนชา เนยเค็ม ห้าสิบ กรัม หรือว่าใครจะใช้เป็นเนยจืดแล้วก็เติมเกลือก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายจะเป็นนมข้นหวาน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะโอรีโอกันก่อนเลย ห่อนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด สิบสาม ชิ้นนะ อันนี้จอยนับให้เผื่อใครที่หาซื้อห่อใหญ่ไม่ได้ เราก็จะซื้อเป็นห่อเล็กมาใช้แทนนะคะ จะได้ คำนวณถูกเนาะว่าจะต้องใช้กี่ห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกครีมออกจากตัวบิสกิตค่ะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าเอาโอรีโอไปเข้าตู้เย็นแล้วเอาออกมาทำนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เราจะเอาตัวครีมเนี่ยออกจาก ตัวบิสกิตยากนะ เพราะว่าเขาจะมีความแข็งนะคะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้แยกตัวครีมกับตัวบิสกิตเนี่ยออกจากกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อมานะคะจอยจะทำการบดตัวบิสกิตนะ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีเครื่องปั่นเนี่ย สามารถเอาไปปั่นได้เลยนะ หรือว่าใครจะใช้เป็นครกนะคะตำก็ได้นะ จะได้ละเอียดเร็วๆนะคะ จะว่าไปแล้วนะคะจอยก็ควรเปลี่ยนมาตำค่ะ น่าจะง่าย ทยอย ทยอยเอานะคะ ทยอยตำทีละนิด เขาจะได้ละเอียดง่ายๆ พอเขาเริ่มละเอียดแล้วเราก็ใส่ที่เหลือนะคะ ลงไปเลย ตอนนี้นะคะโอรีโอของเราก็ละเอียดแล้วนะ แบบนี้เลยเป็นผงๆแล้วนะคะ เราก็จะเทกลับใส่ภาชนะเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยนมจืดค่ะ แล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะมีเครื่องปั่นอ่ะก็จะง่าย เราสามารถเอาตัวบิสกิต ไข่ไก่ แล้วก็นมเนี่ยลงไปปั่นได้เลยพร้อมกันเนาะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องมานั่งตำนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีก็ทำแบบเตยได้เลยค่ะ ง่ายๆ พอเราผสมจนเขาเข้ากันนะคะ เราจะทำการพักเขาไว้เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เอาจานเอาอะไรนะคะ มาปิดไว้ก่อนเลย หรือว่าจะเอาแรปพลาสติกนะแรปปิดไว้ก็ได้นะ ตอนนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ถ้าเอาไปปั่นนะเนื้อเขาจะเนียนกว่านี้นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นผงฟูลงไปค่ะ แล้วก็คนเลย นี่ตอนนี้เราก็ได้ตัวแป้งโดรายากิแล้วนะคะทุกคน จะได้เนื้อแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไป ตั้งกระทะกันเลยค่ะ จะจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ หลังจากที่เราตั้งกระทะแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำมันค่ะ หรือว่าเนยก็ได้นะ ทาลงไปให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ทาลงไปบางๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ แค่กันไม่ให้เขาติดกระทะเท่านั้นค่ะ เราก็รอให้กระทะเขาร้อนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาแป้งที่เราเตรียมมาเนี่ยใส่ลงไป เดี๋ยวจะเอาแป้งใส่ลงไปเลยนะคะ อยากได้ขนาดเท่าไหนก็ตักมากเท่านั้นเลยค่ะ แต่ก็จะหยอดลงไปตรงๆแบบนี้นะคะ เขาจะได้มีลักษณะที่กลมนะ เดี๋ยวเราก็จะรอแป้งสุกค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามีฟองอากาศเนี่ยปุดๆขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน สีเขาก็จะแบบสวยเสมอกันแบบนี้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็รอไม่นานค่ะ เดี๋ยวเขาก็สุก ประมาณหนึ่งนาทีได้ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะ เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว อุ้ย เนี่ยค่ะ ได้แล้ว แล้วก็เอาพักขึ้นใส่จานไว้เลยอะ อันนี้จะแผ่นใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นิดนึงนะคะ เพราะจะรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้เขาค่อนข้างที่จะเล็กเกินไปนะ เราจะทำในลักษณะเดียวกันจนแป้งของเราเนี่ยหมดเลยนะคะ พอเราเห็นฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้เราก็เตรียมกลับด้านได้เลยนะคะ พึบนี่ พอเรากลับแล้วอ่ะไม่ต้องปล่อยไว้นานนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสุกง่ายนะ ประมาณยี่สิบวิก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งโดรายากิของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำครีมกันดีกว่านะคะ เอาไว้ใส่ในโดรายากินะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการตีเนยให้เขาขึ้นฟูก่อนนะ อันนี้ใครจะใช้เป็นเครื่องก็ได้นะคะ อันนี้จะเอาเนยไปเข้าตู้เย็นมาทุกคนเขาก็เลยแบบแข็ง เอาจริงๆเราก็ควรใช้เครื่องตั้งแต่แรกนะคะทุกคน เพราะว่าใช้ตะกร้ออย่างที่ทุกคนเห็นนะมันเข้าซอกตะกร้อไปหมดเลยนะ โอเค เอาลืมเปิดลืมเสียบปลั๊ก พอเราทำการตีเนยจนเขาเป็นสีที่อ่อนลงแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นครีมโอรีโอลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ ความหวานเนี่ยสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะตีทุกอย่างให้เขาเข้ากันค่ะ เท่านี้เราก็ได้ในส่วนของครีมแล้วนะคะ เดี๋ยวจอยเนี่ยจะเอาครีมนะคะ ไปเข้าในตู้เย็นสักสิบนาทีนะ เพื่อให้ครีมของเขาเนี่ยมีความเซ็ตตัวขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยครีมก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างโดรายากิกันเลยค่ะ แล้วก็หงายแป้งออกนะคะ แล้วก็ตักตัวครีม โปะลงไปเลยค่ะ ตรงกลาง แบบนี้ แล้วก็เอาอีกแป้งอีกอันนึงนะคะ มาปิดทับเลย นี่ค่ะ ได้แล้ว แล้วก็วางไว้ แล้วก็ทำชิ้นต่อๆไปเลยค่ะ กดกดขอบๆหน่อยก็ได้นะคะ ให้เขาแบบติดติดกันเนาะ วันนี้เนี่ยจะมีเป็นตัวช็อกโกแลตชิพนะคะ จอยก็จะใส่ลงไปด้วยเลย อันนี้แป้งเราหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมไส้เนาะในส่วนอันบางอันที่แบบยังน้อยอยู่นะคะ อันนี้เป็นอันที่ไม่มีคู่นะคะ เดี๋ยวจะจะลองชิมดูว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ตัวแป้งนะคะ มีความออกรสชาติแบบช็อกโกแลตนิดนึงนะ แล้วก็ตัวครีมเนี่ย จอยแนะนำว่าถ้าใครไม่ชอบหวานอ่ะ ไม่ต้องใส่นมข้นหวานไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าตัวครีมเนี่ยเขาก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ตัวแป้งนะคะ มีความนุ่มมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าโดยรวมแล้วนะ กินด้วยกันอะทั้งแป้งทั้งครีม คืออร่อยเลยนะ อย่างตัวครีมอย่างเงี้ยค่ะ เขามีความหวานก็จริงแต่ว่าความรู้สึกจอยมันไม่ได้หวานจนแบบกินไม่ได้ ไม่ได้หวานแบบขนาดนั้นนะ ก็โอเคเลยถ้ากินกับตัวแป้ง เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้มีรสชาติอะไรอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจอยจะมาตัดให้ดูเลยดีกว่า มา เราเอาชิ้นนี้แหละด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย